สวัสดีครับ ช่อง HikaLuces ในคลิปนี้จะมา challenge ตัวเองนิดนึง ด้วยการทายชื่อประเทศรอบโลกทั้ง หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ประเทศ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ก็ท้าทายตัวเองมากเหมือนกัน เพราะว่าประเทศต่างๆ มันมีเยอะมาก บางประเทศหลายคนยังไม่รู้จักเลยด้วยซ้ำในฐานะที่เออทำทั้งเพจทั้งช่องเกี่ยวกับสาระความรู้ก็น่าจะมีความรู้รอบตัวเยอะอยู่บ้าง แต่ว่าสำหรับการทายชื่อประเทศรอบโลกก็ยังไม่เคยทำมาก่อน ก็จะถือว่า challenge ตัวเองโชว์ทุกคนให้ดูกันเลยว่า ผมจะสามารถตอบชื่อประเทศได้ครบทุกประเทศได้หรือเปล่า ก็เริ่มเลย Start Quiz มีทั้งหมด สิบห้า นาทีเนาะผมจะเริ่มจากฝั่งทวีปอเมริกาก่อนนะครับ ก็ไล่ไปเลย แคนาดา อเมริกา เม็กซิโก เอ่อ กัวเตมาลา เบลีส ฮอนดูรัส เอลซัลวาดอร์ นิการากัว เอ นิการากัว อ๋อ น่าจะซ้ำ กัวเตมาลาปะ ซ้ำ เดี๋ยวก่อนนะ ลืมลืมอยู่แถวอเมริกากลางนี่ประเทศจำไม่ค่อยจะได้ เบลีส ไปแล้ว คอสตาริกา เออ อันเนี้ยจำได้เพราะว่าธงชาติมันคล้ายประเทศไทย ปานามา แล้วไอ้ประเทศเหลืองๆตรงนี้มันคืออะไรวะลืม <laughs> แป๊บนึงนะ นิการากัว เอลซัลวาดอร์ ทำไมมันมาลืมตอนนี้ได้ฟะเนี่ย เดี๋ยว งั้นผมไปทางแคริบเบียนก่อนละกัน เผื่อ เผื่อทำทำไปจะคิดได้เนาะ คิวบา จาเมกา บาฮามาส เฮติ โดมินิกา โดม ฮะ ทำไมโดมินิกันมัน อ๋อ โดมินิกัน <laughs> ก็งงทำไมมันไม่ติด เซนต์ลูเซีย แอนติกาและบาบูดา แต่ว่ามันย่อ เซนต์คิสแอนด์เนวิส เซนต์วินเซนต์แอนด์เดอะเกรนาดีน บาเบโดส เกรนาดา ตรินิดัดแอนด์โตเบโก หมดหรือยัง ไม่รู้ว่าประเทศมันเล็กมากอะหมู่เกาะตรงเนี้ย หมู่เกาะเล็กๆตรงเนี้ย คือแบบมันซูมไม่ได้ไง ไม่งั้นผมจะซูมว่ามันขาดประเทศไหน ก็เดี๋ยวดูก่อนถ้าได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งเนาะ ก็เดี๋ยวไปอเมริกาใต้ต่อแล้วกัน อเมริกาใต้นี่ง่ายเลย สิบสอง ประเทศ แข่งโคปาอเมริกานี่คือแบบแข่งกัน จนจำได้ทุกประเทศแล้วแหละ โคลอมเบียเงี้ย เวเนซุเอลา เอกวาดอร์ เปรู กายอานา ซูรินัม บราซิล ปารากวัย โบลิเวีย อุรุกวัย ชิลี อาร์เจนตินา ไอ้นี่ของฝรั่งเศสนะ เฟรนช์เกียนาเนี่ย แล้วไอ้นี่มันคือประเทศอะไรวะ ลืมจริง มีนิการากัว เอลซัลวาดอร์ ฮอนดูรัส เบลีส คอสตาริกา อันนี้ลืมจริงวะ <laughs> งั้นเดี๋ยวขอข้ามไป Africa ก่อนละกัน อันนี้ยาก แต่แต่ว่าน่าจะไหวอยู่ โมร็อกโก แอลจีเรีย ตูนิเซีย ลิเบีย อียิปต์ มอริตาเนีย เซเนกัล แกมเบีย เคปเวิร์ด กินี กินีบิสเซา ชื่อนี้สะกดยากเหลือเกิน ไลบีเรีย เซียร่าลีโอน มาลี บูกินาฟาโซ โกตดิวัว หรือว่าหลายคนจะรู้จักในชื่อของไอวอรี่โคสต์ กานา โตโก เบนิน ไนเจอร์ ไนจีเรีย ชาด คาเมรูน แอฟริกากลาง ชื่อโคตรยาว กาบอง เซาโตเมแอนด์ปรินซิเป อิเควทอเรียลกินี ซูดาน ซูดานใต้ เอริเทรีย จิบูติ เอธิโอเปีย โซมาเลีย คองโก คือต้องบอกว่ามันมีสองประเทศนะ แต่ผมพิมพ์แล้วมันขึ้นมาสองเลย เพราะว่าสงสัยเขาคงเข้าใจอะว่าชื่อมันซ้ำกันก็เลยให้มาเลยสอง ก็คือสาธารณรัฐคองโกก็คือประเทศเล็กๆตรงนี้ แล้วก็สาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกก็คือประเทศใหญ่ๆตรงนี้ ก็เอาจริงนะ ทำไมไม่ตั้งชื่อให้มันต่างกันวะ ถามจริง เคนยา รวันดา อ๋อ ข้างบนอูกันดา ชื่อคล้ายกัน แล้วก็บูรุนดี แทนซาเนีย มาลาวี แองโกลา แซมเบีย นามิเบีย บอตสวานา ซิมบับเว โมซัมบิก เออ อันนี้ต้องบอกก่อนนะ สำหรับคนที่เล่น Apex Legends อ่ะ มันคือชื่อปืนที่กากที่สุดในเกมเลย คือแบบ ถ้าคุณไปเจอปืนนี้นะ โยนทิ้งเหอะ ต่อยเอายังดีกว่า <laughs> จริง ทำไมตั้งชื่อเหมือนกันก็ไม่รู้ แอฟริกาใต้ เลโซโท เอสวาตินี แต่ก่อนน่ะ เขาใช้ชื่อสวาซีแลนด์ แต่ว่าคนมันชอบจำผิดเป็นสวิตเซอร์แลนด์ก็เลยเออเปลี่ยนชื่อเลยเป็นชื่อภาษาท้องถิ่นเอา แล้วอย่างคำว่าแลนด์นี่มันภาษาอังกฤษด้วยซ้ำนะ ไม่ใช่ภาษาท้องถิ่นเลย อ่ะต่อไปประเทศหมู่เกาะเนาะ ก็เป็นมาดากัสการ์ คอโมโรส เซเชล มอริเชียส ต่อไป Europe Europe นี่ง่ายมากเลย ดูยูโรจนจำชื่อทุกประเทศได้ละ เริ่มจากไอซ์แลนด์ สหราชอาณาจักร ไอร์แลนด์ ฝรั่งเศส สเปน โปรตุเกส เนเธอร์แลนด์ เบลเยียม ลักเซมเบิร์ก อันดอร์รา โมนาโก คือผมต้อง ต้องใส่พวกประเทศเล็กๆไว้อะไม่งั้นเดี๋ยวลืม เพราะว่ามันหายากมาก คือแบบในแผนที่นี้คือมันซูมไม่ถึงจริงๆ เพราะฉะนั้นเลยต้องใส่ไว้ก่อนกันลืม ไม่งั้นเดี๋ยวหาเสร็จเอาลืมประเทศไหนหาไม่เจออีก นอร์เวย์ ไปฝั่งสแกนดิเนเวียบ้าง สวีเดน เดนมาร์ก เยอรมนี สวิตเซอร์แลนด์ ออสเตรีย ลิสเตนสไตน์ อิตาลี ซานมาริโน ไอประเทศเนี้ยคือหมูในสนามฟุตบอลน่ะ คือแบบแข่งทีมชาติเมื่อไหร่นะ เตรียมโดนยำใหญ่ได้เลย สถิตินี่คือแพ้รวดมีแต่แพ้กับเสมอ วาติกันอันนี้ก็รู้ๆกันอยู่ก็ที่อยู่ของโป๊ป มอลตาประเทศเล็กๆในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน โอ้ย ผมคงพูดมากไม่ได้แล้ว เหลือหกนาที ยังได้เกินครึ่งนิดหน่อยเอง โปแลนด์ เช็ก สโลวาเกีย ฮังการี ต่อไปก็คือกลุ่มประเทศอดีตยูโกสลาเวียเก่าที่แตกกระจุยกระจายไปแล้ว สโลวีเนีย โครเอเชีย บอสเนีย เซอร์เบีย มอนเตเนโกร โคโซโว แอลเบเนีย มาซิโดเนียเหนือ แต่ก่อนน่ะชื่อ มาซิโดเนียเฉยๆ แต่ว่ากรีซไม่ยอมไง เพราะมันซ้ำกับ จังหวัดของเขาก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นมาซิโดเนียเหนือ โอเค กรีซ ต่อไปก็ฝั่งตะวันออกเนาะ ฟินแลนด์ พวกประเทศฝั่งบอลติก เอสโตเนีย ลัตเวีย ลิทัวเนีย เบลารุส ยูเครน มอลโดวา โรมาเนีย บัลแกเรีย รัสเซีย แล้วก็ประเทศในคอเคซัส จอร์เจีย อาร์เมเนีย อาเซอร์ไบจาน ตุรกี ไซปรัส จบฝั่งยุโรปแล้ว เหนื่อย Africa กับยุโรปนี่รวมกันนี่ร้อยกว่าประเทศอะ ต่อไปเอเชียของเราบ้างน่าจะง่ายละ เพราะว่าเราก็คุ้นเคยกันหลายดี เริ่มจากฝั่งตะวันออกกลางก่อนนะกัน ซีเรีย เลบานอน อิสราเอล ที่จริงจะลงปาเลสไตน์ด้วยนะ แต่ทำไมมันไม่มีก็ไม่รู้ เนี่ยเขาไม่ให้อ่ะ มันไม่มี ทำไมเขาไม่ยอมรับก็ไม่รู้เนาะ จอร์แดน อิรัก คูเวต ซาอุดิอาระเบีย บาเรน กาตาร์ ยู เอ อี สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เยเมน โอมาน อิหร่าน ต่อไปก็ประเทศฝั่งสถานทั้งหลายในเอเชียกลาง คาซัคสถาน อุซเบกิสถาน เติร์กเมนิสถาน คีร์กิสถาน เคอร์กิสถาน โอเค ทาจิกิสถาน อัฟกานิสถาน โอ้ยเหลือสี่นาที เร่งหน่อย พูดมากเดี๋ยวหมดเวลา ปากีสถาน อินเดีย เนปาล ภูฏาน บังกลาเทศ ศรีลังกา มาลดีฟ เอเชียตะวันออก มองโกเลีย จีน เกาหลีเหนือ เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ไต้หวัน ต่อไปอาเซียน อันนี้ควรจำให้ได้เลย พม่า เวียดนาม ลาว กัมพูชา ไทย มาเลเซีย สิงคโปร์อ๋อ สะกดผิด สิงคโปร์ บรูไน อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ สุดท้ายถึงฝั่ง Oceania ละประเทศหมู่เกาะกลางมหาสมุทรทีมจำโคตรยากเลย เริ่มจากปาปัวนิวกินี ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ปาเลา ไมโครนีเซีย เอ่อ อะไรวะ คิริบาส เริ่มเริ่มยากแล้ว เพราะว่าจำไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ เอ่อ ไมโครนีเซีย ซามัว นาอูรู จำได้หมดป่ะเนี่ย ตูวาลู ลูอูอูมาหมด วานูอาตูก็มา เออ ฟิจิ เออ ตองกา โซโลมอนมาเชล เออ โซโลมอนไอแลนด์ เอาครับ สองนาทีกับอีกสองประเทศที่หายไปมันอยู่ไหนวะ อันหนึ่งของอเมริกากลาง อันนี้จำไม่ได้จริง จำไม่ได้จริงว่ะ แล้วอีกประเทศหนึ่งต้องเป็น microstate ที่มันลืมไปแน่ๆ โมนาโกใส่ไปแล้ว ซามิโน อันดอร่าใส่ไปแล้ว ลักเซมเบิร์กใส่ไปแล้ว อยู่ไหนวะ โอ้ย แบบนี้ใครจะมาหาเจอ ที่จริงข้างล่างมันมีนะ เนี่ยมีรายชื่อประเทศ เอเชียขาดตัว C เนี่ยขาดสองประเทศตรงเนี้ย แล้วจำไม่ได้กับอีกหนึ่งนาที บอกเลย นิการากัว ฮะ นิการากัวเราใส่ไปแล้วไม่ใช่หรอ เดี๋ยวนะ อ๋อ นิกาตัว C ไอ้บ้า แล้วเอเชียตัว C ตัว C เอเชียตัว C อ่ะ C D E F G เหรอ เอเชียขาดแบบบรูไนใส่ไปแล้ว มาลดีฟ เอเชียเนี่ย อ๋อ นี่ไง ติมอร์ตะวันออก อ๋อ จบ เสร็จสักที คือ เกือบหมดเวลาแล้วเนี่ย เหลือ สี่สิบสาม วิ จะบอกว่ายากไหม คือถ้าท่องชื่อประเทศได้หมดมันไม่ยากหรอกเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีแบบสะกดชื่อผิดเล็กๆน้อยๆ หรือแบบตกหล่นกับประเทศเล็กๆอ่ะ อย่างนิการากัวเนี่ย ตอนแรกเราสะกดว่านิกะตัว G อ่ะ นิการากัวที่จริงต้องเป็นนิกาที่เป็นตัว C มันก็เลยเออ พอมันไม่ติดเราก็เลยงงว่า เราอาจจะลงซ้ำอย่างนี้แล้วก็ข้ามไปเนาะ ส่วนติมอร์นี่ อยู่ในอาเซียน แต่แบบเป็นประเทศที่ถูกลืมจริงๆแบบ ไม่ได้มีใครพูดถึงเลยในอาเซียนน่ะ ก็เลยเออ หายไป ส่วนประเทศอื่นๆก็แบบค่อยๆจำไปว่ามีประเทศอะไรบ้างเนาะ ยุโรปก็จำได้หมด อเมริกาใต้จำได้หมด Africa ถ้าแบบจำดีๆก็จำได้ Oceania ก็จำหนักหน่อย พูดง่ายๆคือจำจำไปหลักแหละแล้วก็ค่อยๆมาเก็บตกเอา สำหรับใครที่ ชื่นชอบคลิปนี้ อย่าลืมไปติดตามทั้งช่องนี้ของผมนะครับ ช่อง HikaLuces แล้วก็เพจ HikaLuces แล้วก็ เพจว่าด้วยเรื่องของภาษากันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ